รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับเช้าๆแบบนี้หันมาทางนี้เปิดทีวีแล้วเราต้องมาดูกันนะครับเพราะว่ารายการเกษตรนิวส์ สามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมในทุกเช้าวันอาทิตย์ หกโมงเช้าแบบนี้ทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับในช่วงแรกกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดภูเก็ตเป็นเกาะใหญ่ของไทยที่มีชื่อเสียงด้านความงดงามของธรรมชาติและท้องทะเลสีฟ้าใสเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกนอกจากนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรน้ำโดยกรมชลประทานได้สร้างแหล่งน้ำต้นทุนหลักสามแห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำบางวาดอำเภอกระทู้บางเหนียวดำอำเภอถลางและคลองกระทะอำเภอเมืองโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำบางวาดและสถานีสูบน้ำกลับบางใหญ่บางวาดมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มปริมาณน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาแก้ปัญหาน้ำแล้งและสนับสนุนการใช้ในภาคการเกษตรบ้านเรือนและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับสวัสดีครับผมนายคณพจน์แก้วประดับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลกระทู้ในฐานะที่ผมเป็นประธานอยู่ชุมชนน้ำตกกระทู้ซึ่งเป็นชุมชนต้นน้ำของคลองบางใหญ่เป็นแหล่งน้ำดิบที่กักเก็บน้ำมาให้กับทางชลประทานลงมาในอ่างเก็บน้ำแต่ละปีปริมาณน้ำฝนที่ไหลลงสู่ทะเลลงคลองบางใหญ่ก็เยอะคิดว่าจะประสานกับผอ.ชลประทานท่านเกิดศักดิ์สร้างฝายเพื่อที่จะเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝนครับจากที่ว่าเมื่อก่อนยังไม่มีอ่างเก็บน้ำการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตก็ยังไม่เจริญมากนักพอมีอ่างเก็บน้ำการท่องเที่ยวจากภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเจริญมากขึ้นเมื่อก่อนในช่วงหน้าแล้ง ก็จะเกิดปัญหาระหว่างเขตบริการของการประปานะครับ อย่างเช่นว่าบ้านจัดสรรเนี่ยเราต้องเปิดน้ำปิดเป็นเวลา ซึ่งทำให้ผู้พักอาศัยหรือว่าส่วนโซนที่เป็นการท่องเที่ยวเนี่ยบางทีก็ขาดแคลนเรื่องน้ำในช่วงฤดูแล้ง แต่โดยปัจจุบันทางท่านผอ.ชลประทานได้เข้าประชุมมีแนวความคิดว่าจะหาแหล่งเก็บกักน้ำดิบในพื้นที่ต้นน้ำให้เพิ่มมากขึ้นในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เพื่อที่จะรองรับภาคการเกษตรก็ดี บ้านพักอาศัยของพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็ดีครับ ขอขอบคุณท่านผอ.นะครับ ที่มีวิสัยทัศน์เรื่องของการบริหารจัดเก็บน้ำในจังหวัดภูเก็ตให้เป็นลักษณะที่ ผู้บริโภคจะไม่ขาดแคลนน้ำ และก็ในส่วนของภาคการเกษตรจะหาพื้นที่กักเก็บน้ำดิบให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับภาคการเกษตรเรื่องของบ้านพักอาศัย บ้านจัดสรรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและการท่องเที่ยวครับ